สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะจะมาสอนวิธีการนะครับหรือเทคนิคนะครับที่เราจะหาเงินจากแอปพลิเคชันใหม่ของเรานะครับเป็นแอปพลิเคชันที่คล้ายกับแอป Crazy Bird นะผมก็เลยนำวิธีที่ผมทำเงินจากแอป Crazy Bird ประมาณ หมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับจะมาประยุกต์กับแอปนี้นะครับว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถทำเงินได้เยอะนะครับตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สี่มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะครับเราอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Color Lab นะครับ เป็นแอปใหม่นะครับที่ผมแนะนำเลยนะ เพราะว่าแอปใหม่นั้นก็คือนะครับเขาจะทำ ให้เรานั้นมีโอกาสได้รับเงินไวแล้วก็เยอะ เพราะว่ากิจกรรมของเขานั้นก็คือเขาจะจัดหนักจัดเต็มนะครับในส่วนของเงินรางวัลเนาะสังเกตได้ว่านะครับตอนนี้ทุกคนนะอันดับที่หนึ่งนะเขาจะให้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาททุกคนนะ มันคล้ายกับแอปที่เราเคยเล่นครั้งก่อนก็คือแอปที่มีชื่อว่า Funny Cash นะครับอันนี้คือจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมนะก็คือแอป Funny Cash นะครับเมื่อก่อนก็คือว่าเขาจะแจกนะครับผมนะมากกว่านี้ทุกคนนะอันดับหนึ่งคือจะให้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าพอหลังๆมานี้นะครับนี่ทุกคนอันดับหนึ่งเมื่อก่อนจะได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทเนาะแต่พอเขาเปิดมาได้ระยะหนึ่งนะประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนะเขาจะลดนะครับเหลือเพียงแค่ตอนนี้นะตอนนี้เหลือเพียงแค่อันดับหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกคนนะครับฉะนั้นนะผมไม่อยากให้พลาดโอกาสนี้สำหรับแอปใหม่ Color Lab นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาในเดือนนี้นะครับให้เรานะครับมาเข้าร่วมนะกิจกรรมการแข่งขันคะแนนทุกคนเนาะกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมเดียวที่จะสามารถให้คุณนั้นมีโอกาสได้มีรายได้เยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำเงินให้กับคุณได้ไวนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นแอปที่มีชื่อว่า Crazy Bird ที่ผมเคยเล่นมานะ Crazy Bird นะครับ Crazy Win Super Bird นะครับ Crazy Hero Crazy Dot นะถ้ามีกิจกรรมพวกนี้ผมจะไม่พลาดเลยทุกคนนะเพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้นะมันจะให้ผลตอบแทนก็คือไม่ใช่ผลตอบแทนดีก็คือเงินรางวัลที่เยอะนะครับเหมือนแอป Crazy Bird ตอนนี้ทุกคนนะเมื่อก่อนอ่าเป็นหลักพันนะตอนนี้ก็เหลือประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอันดับที่หนึ่งนะอ่าก็ประมาณนั้นทุกคนนะฉะนั้นก็แอปไหนที่เขาเปิดอ่าใหม่นะที่มีลักษณะคล้ายกันนะครับก็คือเขาน่าจะเอาเงินที่มาจากหลักๆที่มาจากหลายๆแอปแล้วก็มาระดมอยู่ที่แอปนี้แอปเดียวเพื่อที่ว่าจะเป็นการดึงดูดนะโปรโมทให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้งานกันเยอะนะเมื่อมีคนใช้งานเยอะเขาก็อาจจะไปเปิดแอปใหม่ต่อนะเป็นโมเดลโมเดลต่างๆของเขาทุกคนนะเป็นการปั๊มแอปแต่ละแอปของเขานั่นเองนะครับอ่าเราเป็นผู้ใช้งานนะครับเราก็มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับอ่าซึ่งนะตอนนี้นะกิจกรรมนี้ถ้าเรา จะแข่งขันนะมันจะให้เวลาซีซั่นละ สาม วันด้วยกัน ตอนนี้อยู่ในฤดูกาลที่สามไปทุกคนนะ ผมพลาดนะเพราะว่าผมเพิ่งสมัครมาใหม่นะครับก็เลยไม่ทันในฤดูกาลที่หนึ่งกับฤดูกาลที่สองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลใหม่ของเราที่เราจะเริ่มหาเงินจากแอปนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะก็ผมมีคะแนนหรือดาวอยู่ที่ เก้า ดาวนะที่คำว่าบูรณาการนะครับ ซึ่งเราจะหาดาวตรงนี้ได้จากไหนหนึ่งเลยก็คือได้จากการที่เราสะสมตรงนี้นะให้ครบหนึ่งร้อยคะแนนเนาะคะแนนตรงนี้นะครับได้จากไหนหนึ่งร้อยคะแนนได้มาจากการที่เราทำภารกิจรายวันตรงนี้ทุกคนนะถ้าเราทำภารกิจรายวันตรงนี้นะจนครบหนึ่งร้อยคะแนนอ่ะวันนี้ผมทำเสร็จแล้วทุกคนเห็นไหม ผมจะเน้นทำนะทุกวันเลยในส่วนนี้นะครับเพราะว่าเรามีโอกาสทำได้ได้เยอะนะอันไหนที่เรามีโอกาสนะครับลุยไปเลยทุกคนนะก็นะไม่ต้องไปเถียงว่าเออทำไมคนนั้นได้เยอะเราได้น้อยนะหรือเราไม่ได้เพราะเรานั้นได้ลงมือทำได้จริงจังหรือยังนะครับตรงนี้เราก็ถามตัวเองก่อนตรงนี้ทุกคนนะก็อันนี้คือภารกิจนะที่ผมทำก็คือสามภารกิจนี้ที่สำเร็จทุกคนนะยังเหลืออีกสามภารกิจนะแต่ว่าถ้าเราทำสำเร็จแล้วนะเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำต่อทุกคนนะแต่ถ้าใครอยากทำต่อเพื่อที่ว่าจะไปทำภารกิจของรางวัลตรงนี้ต่อก็ได้เหมือนกันนะครับผมนั่นคือเป็นการดูวิดีโอเป็นการเล่นเกมนะแล้วก็เป็นการเติมหลอดอันนี้ก็คือเป็นภารกิจที่อยู่ในสามภารกิจนี้เหมือนกันคือเล่นเกมแล้วก็พลังแล้วก็เติมหลอดนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้ทุกคนนะก็ให้เรามาทำนะมีเมนูการหาเงินเมนูไหนบ้างที่เราสามารถทำเงินได้เราก็ลุยหมดเลยนะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการละลายเพชรที่ถูกแช่แข็งตรงนี้นะก็คือเป็นการอัปเกรด วี ไอ พี อันนี้ผมยังไม่ได้กดรับทุกคนนะผมจะแช่ไว้ก่อนทุกคนนะค่อยมากดรับแล้วก็ถอนนะครับผมนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นว่าภารกิจ วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ตรงนี้กับภารกิจของการแช่น้ำแข็งตรงนี้นะแช่เพชรนะก็คือเป็นภารกิจเดียวกันนะครับถ้าเราขึ้น วี ไอ พี เราก็จะได้ทั้งสองเลยทุกคนหมายความว่าทำอันเดียวได้สองเด้งทุกคนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการใส่รหัสเชิญนะครับก็สามารถใส่รหัสเชิญได้ตรงนี้ทุกคนแล้วก็การแข่งขันตรงนี้นะผมผมเน้นย้ำก็คือไปที่การแข่งขันก่อนเลยเพราะว่าก่อนที่คะแนนรางวัลมันจะลดมันจะลดไปนะครับผมอ่ะเมื่อกี้เรารู้แล้วตรงนี้นะครับว่าเราจะได้คะแนนตรงนี้ได้มาจากไหนก็คือได้มาจากการที่เราทำภารกิจรายวันนะจนครบหนึ่งร้อยคะแนนนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่เราได้รับหนึ่งร้อยคะแนนเราก็จะได้ คะแนนในการอัปเกรด วี ไอ พี อยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนด้วยกันนะครับผมนะก็อันนี้คือคะแนนของการอัปเกรด วี ไอ พี นะครับของผมเลยประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยสิบห้า คะแนนนะครับก็จะขึ้น วี ไอ พี ที่ห้าแล้วทุกคนนะครับตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยเราจะได้แค่ครั้งเดียวทุกคนนะเรามาที่ตรงนี้นะครับเครื่องหมายคำถามนะเขาบอกว่า สำหรับผู้เล่นนะครับที่อ่าสำหรับผู้เล่นที่ได้รับรางวัลนะคะแนนของพวกเขาจะถูกเคลียร์ก็คือว่าอ่าอันนี้คือสำหรับคนที่ชนะแล้วทุกคนนะสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้รับรางวัลคะแนนของพวกเขาจะยังคงอยู่จนถึงฤดูกาลหน้านะครับอ่าก็คือว่าถ้าหากว่าผู้เล่นนะครับอ่าคนที่แข่งขันนะครับผมนะแล้วก็ ได้รับรางวัลนะครับคะแนนของเขาที่เขาสะสมมาเหมือนผมมีเก้าใช่ไหมก็จะถูกเคลียร์ใช่ไหมแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้รับรางวัลสมมติว่าเราเล่นแล้วก็ติดอันดับไม่ได้ติดอันดับนะครับก็คือว่าไม่ได้รับรางวัลแต่ว่ามีคะแนนอยู่นะคะแนนของเรานะครับจะคงอยู่นะครับในฤดูกาลหน้าต่อไปแล้วก็สำหรับผู้เล่นที่คะแนนไม่เปลี่ยนแปลงภายในฤดูกาลคะแนนของพวกเขาจะถูกล้างด้วยและคะแนนที่ไม่เปลี่ยนแปลงจะแสดงเป็นสีแดงทุกคนนะแสดง คะแนนที่ไม่เปลี่ยนแปลงจะเป็นสีแดงตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถดูจากตรงไหนนะที่เป็นคะแนนที่เป็นสีแดงทุกคนนะก็มีอันดับหลากหลายคนเลยทุกคนที่เข้ามาร่วมเล่นทุกคนนะมีคนไทยมาเล่นด้วยแล้วก็ได้รับเงินมาด้วยตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ต่อมาก็คือนะครับ เมื่อเริ่มฤดูกาลหากคะแนนเกินหกคะแนนส่วนเกินจะถูกแปลงเป็นคะแนนพื้นฐานของ Super Season ก็คือหกคะแนนทุกคนนะแล้วก็การแข่งขัน Super Point นะครับอันนี้ก็ Super Point นะ Super Season จะเปิดทุกๆสิบครั้งหมายความว่าน่าจะเป็นซีซั่นที่สิบทุกคนนะรางวัลจะกลายเป็นสองเท่าและความเร็วในการได้รับคะแนนจะกลายเป็นห้าเท่าเมื่อสิ้นสุด Super Season แต้มที่ได้รับที่ไม่ได้รับจะถูกแปลงเป็นประสบการณ์ วี ไอ พี อ่านะครับแล้วก็การจัดอันดับในแต่ละฤดูกาลตามการจัดอันดับคะแนนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคะแนนอันดับแรกจะได้รับรางวัลหมายความว่าคนที่ติดอันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนแรกจะได้รับรางวัลแล้วก็เมื่อคะแนนเท่ากันผู้ที่ได้รับคำเชิญมากที่สุดในฤดูกาลนั้นจะถูกจัดอันดับเป็นอันดับแรกนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อมีจำนวนคำเชิญครบเท่ากันคนแรกที่ไปถึงคะแนน หรือจำนวนคำเชิญจะเป็นอันดับแรกทุกคนอันนี้เกี่ยวกับการจัดอันดับทุกคนนะก็สามารถดูได้ว่า การเชิญไปเท่าไหร่นะครับผมนะอันนี้คือคะแนนฤดูกาลนี้นะครับผมนะของผมนะแล้วก็ Super Season ก็เป็นสองทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วว่าแต่ว่าตรงนี้นะก็คือเป็นการเชิญทุกคนนะเขาคือว่าเขาก็จะนับด้วยว่าใครเชิญเยอะนะครับแล้วก็คะแนนเท่ากันก็คือจะอยู่อันดับที่เหนือกว่านะเหมือนผมนะคะแนนเท่ากันแล้วผมได้ทำการเชิญเยอะกว่าก็จะอยู่อันดับที่มากกว่าคนนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่าเมื่อกี้นะครับเราได้คะแนนจากการที่เราไปทำภารกิจนะครับอันนี้นะก็คือจะได้แค่หนึ่งคะแนนเองนะก็คือจะได้แค่หนึ่งดาวนะหนึ่งร้อยคะแนนตรงนี้จะได้แค่หนึ่งดาวส่วนเราจะหาดาวเพิ่มอีกก็คือหาได้จากไหนนะครับกดตรงนี้เลยนะครับ เราจะหาเพิ่มได้นะครับอ่าเราจะหาเพิ่มได้นะครับได้มาจากไหนเนาะรับคะแนนจากภารกิจนะครับก็คือในแต่ละด่านนะคุณสามารถรับคะแนนได้เพียงแค่ครั้งเดียวในภารกิจแล้วก็เมื่อคุณทำภารกิจสำเร็จคุณจะได้รับคุณจะได้รับ อ่าระดับกิจกรรมเมื่อระดับกิจกรรมเต็มคุณจะได้รับคะแนนอันนี้คือกิจกรรมตรงนี้แหละนี่ทุกคนนะก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งคะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็มันเต็มแล้วเนาะ แล้วก็ต่อมาก็คือรับเชิญแล้วก็รับคะแนนในด่านเดียวคุณสามารถรับหลายคะแนนผ่านการเชิญได้ทุกครั้งที่คุณได้รับการ ทุกครั้งที่คุณได้รับคะแนนผ่านการเชิญจำนวนคนที่คุณต้องการเชิญจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อคุณเข้าสู่ด่านถัดไปจำนวนคนที่คุณ ต้องการจะถูกรีเซ็ตทุกคนนะตรงนี้ก็คือว่าเราจะได้คะแนนนะครับหลากหลายเราจะได้คะแนนนะครับหรือได้ดาวตรงนี้ทุกคนนะเยอะกว่านะครับก็ต่อเมื่อเราเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนจะได้คะแนนเยอะกว่าทุกคนเนาะอันนี้ได้แค่ครั้งเดียวอันนี้ได้มากกว่าน่าจะได้เราเชิญสามคนได้ไปหนึ่งคะแนนเราเชิญห้าสิบคนจะได้ไปหนึ่งคะแนนเราเชิญอ่าหนึ่งร้อยคนก็จะได้ไปหนึ่งร้อยก็จะได้อีกหนึ่งคะแนนตรงนี้เนาะแล้วก็พอเรากดรับปั๊บมันก็จะไปทำภารกิจต่อก็คือการเชิญไปห้าร้อยคนต่อไปนะครับก็คือเป็น step ถัดไปที่เขาบอกนะนี่ทุกคนนะ อ่าที่เขาบอกเมื่อกี้อ่าไม่ใช่ตรงนี้ก็คืออันนี้นะครับ ที่เขาบอกว่านะครับทุกครั้งที่คุณได้รับคะแนนการเชิญจำนวนคนที่คุณต้องการเชิญจะเพิ่มขึ้นอย่างมากทุกคนตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ทุกคนแต่ละฤดูกาลแบ่งออกเป็นหลายด่านโดยใช้ ยู ที ซี ศูนย์คะแนนในด่านเดียวสามารถรับคะแนนได้จากภารกิจแล้วก็การเชิญนะครับเมื่อเข้าสู่ด่านถัดไปจะจะจำนวนการจำนวนภารกิจแล้วก็การเชิญจะถูกรีเซ็ตนะครับอันนี้เรามาอ่านรายละเอียดดูแล้วครับผมนะก็กดรับไปนี่ทุกคนนะก็ได้อีกหนึ่งคะแนนเป็นสิบคะแนนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ทุกคนนะก็ ตรงนี้นะครับผมนะของผมนะก็คือว่าผมก็ต้องไปเชิญให้ครบห้าร้อยคนนะภายในระยะเวลา ของอันนี้นะครับระยะเวลาสิบสี่ชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีนะ ถ้าว่าถึงถึงถึงกำหนดแล้วนะมันก็จะรีเซ็ตใหม่เหลือศูนย์ใหม่แล้วก็ไปหาคะแนนเพิ่มต่อนะครับตอนนี้นะครับอันดับของผมอยู่ที่อันดับที่สองนะครับเพราะว่ามีคะแนนเท่ากันแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าการเชิญก็คือว่าเขาเชิญเยอะกว่าผมนะผมก็เลยอยู่อันดับสองไปนะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าปิดฤดูกาลผมจะติดอันดับเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตรงนั้นนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ผมอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆว่าให้เราไปทำในส่วนของอัปเกรด วี ไอ พี เพราะว่าเราจะได้เงินสีเขียวเราจะได้เพชรนะเราก็ไปทำในส่วนของการแข่งขันนะครับอันนี้คือเทคนิคที่คุณจะมีโอกาสในการหารายได้ได้เยอะแล้วก็ได้เร็วที่สุดจากแอปพลิเคชัน Color Lab นั่นเองนะ ส่วนตอนนี้นะครับที่ผมแนะนำที่สุดก็คือไปเข้าร่วมการแข่งขันตรงนี้ที่เป็นสามร้อยห้า สามพันห้าร้อย เพชรนะเพราะว่าตรงนี้กิจกรรมนี้หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ไม่แน่ใจว่าวันไหนฤดูกาลที่เท่าไหร่นะครับรางวัลจะเริ่มลดลงนะครับผมนะฉะนั้นก็มาร่วมการแข่งขันได้เลยตรงนี้นะครับก็ การการแนะนำเพื่อนนะบางคนก็คือจุดอ่อนก็คือการแนะนำเพื่อนใช่ไหมตอนนี้นะครับแพลตฟอร์มที่มีโอกาสที่จะเข้าถึงผู้คนได้เยอะที่สุดตอนนี้นะครับก็คือได้ไวสุดตอนนี้คือ TikTok ทุกคนนะคุณผู้ชมสามารถที่จะไปทำคอนเทนต์นะครับลงใน TikTok ทุกคนนะแล้วก็เมื่อมีคนสมัครเข้ามานะครับแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของเรานะครับ ไอ ดี คำเชิญของเรานะครับเราก็จะมีโอกาสนะครับได้รับรายได้ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ ถ้าเราไม่อยากทำช่อง YouTube ก็สามารถที่ไปสร้างช่อง TikTok หรือจะไปแนะนำในส่วนของผ่าน Facebook ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับวิดีโอนี้ทุกคนนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เล่นแอปพลิเคชัน Color Lab อยู่นะครับผมนะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะถอนเงินได้ไวๆนะครับอ่าลืมบอกเลยสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานใหม่นะที่ไม่รู้ว่าสามารถถอนเงินได้เท่าไหร่นะครับอ่าเพชรสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่สี่ร้อยเพชรหรือเท่ากับอยู่ที่สี่ร้อยบาทส่วน เหรียญนะสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท หรือเท่ากับอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญนะครับวันนี้เนาะเมื่อวานผมถอนไปแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสาม บาทนะเงินเข้ามาประมาณไม่ถึง สอง นาทีนะครับ อันนี้ก็มีอยู่แต่ว่าผมขอสะสมไว้ก่อนนะค่อยถอนอีกทีหนึ่งนะเป็นก้อนเดียวแล้วกันเนาะโอเคทุกคนนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังไงยังไงก็ตามนะฝากกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับหวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ